Correspondence การอ่านและการตอบจดหมาย หนึ่งสิ่งที่เรากำลังเจอตรงนี้คืออะไร นะเราอยากรู้ว่าใครเป็นคนเขียนจดหมายคุณต้องเล่าให้กันก่อนฟังก่อนนะคะอยากรู้ว่าใคร เป็นคนเขียนจดหมายให้ดูการลงท้าย อันนี้คือคนเขียนจดหมายให้ดูการลงท้ายว่าอ๋อ sincerely นะ sincerely yours นะคะYours sincerely นั่นคือนักเรียนจะเจอคำแบบนี้คือ Mara Simmons นะคะ Mara Simmons ลงท้ายตึ๊ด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  ลงท้ายว่าใครเป็นคนเขียนนะคะขอแสดงความนับถือแล้วเราก็ต้องลงท้ายเหล่าถูกไหมคะด้วยความเคารพขอแสดงความนับถือขอบพระคุณค่ะก็คือคนเขียนจดหมายอยู่นี่ และ dear แปลว่าเรียน กราบเรียนถึงใคร และเขาก็จะมีการคอมมาว่า dear John นะแล้วก็คอมมาไม่ได้คือคนนี้คือคนที่ถูกเขียนถึงว่าอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีก เราจะมานั่งอ่านอย่างไรในแต่ละจดหมายจะมี paragraph จะไม่มีการย่อหน้าในการเขียนจดหมายอธิบายนั่นมัน ในการเขียนจดหมายจะไม่มีการย่อหน้าหรอกนะคะว่า ย่อหน้านี้คืออะไร นะคะย่อหน้านี้คืออะไรและ มีกี่ย่อหน้าแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าในนี้มีกี่ paragraph มีกี่ย่อหน้าคือการบล็อกขึ้นใหม่เว้นบรรทัดเว้นบรรทัดขึ้นมาจบตรงนี้แล้วก็มาขึ้นบรรทัดใหม่นี่คือ paragraph ที่1 paragraph ที่2และ paragraph ที่3 paragraph ที่1จะมักจะระบุก่อนว่า เกิดอะไรขึ้น paragraph ที่2คือรู้สึกยังไงหรือว่ามีปัญหาอะไร paragraph ที่3ต้องการให้ทำอะไร เห็นไหมคะนั่นคือว้าวอ่านอะไรตอนนี้เราจะอ่านประโยคแรกของแต่ละ paragraph ในการอ่านจดหมายอ๋อตรงนี้ I order อันนี้ ในวันที่เท่านี้ฉัน order อันนี้อันที่สองคือ am disappointed with your product ฉัน disappointed dis แปลว่าดีหรือไม่ดี dis แปลว่าดีหรือไม่ดีไม่ดีแปลว่าอะไร disappointed ฉันรู้สึก disappointed ผิดหวัง ฉันรู้สึกผิดหวังกับ product ของ you กับผลิตภัณฑ์ของ you enclose the copy of invoice ฉัน enclose enclose ว่าฉันแนบ invoice หรือว่าแนบอะไรคะแนบใบสั่งซื้อ invoice ก็คืออะไรเมื่อกี้ใบเสนอราคาใบสั่งซื้อคือ purchase bill อะไรได้หมดเลยนะคะเรื่อง payment นั่นคือ ประโยคที่หนึ่งจะเป็นการขึ้นไหมนักเรียนนะคะว่าฉันสั่งอันนี้มา ดูทางทีวีนะคะก็เลยสั่งมาอันนี้ฉัน disappointed ฉันผิดหวังมากและสามคือฉันเรียงอะไรมาและคนที่ได้รับจดหมายคือคนนี้และคนส่งจดหมายคือคนนี้นี่คือ point ในการอ่านจดหมาย นะประโยคเรื่องแรกๆครูจะค่อยๆไปช้าๆ ตามที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ แต่หลังจากนี้โดนเร่งนะคะ เออ มาดูต่อ What is the purpose of the letter? What is the purpose of the letter? Purpose คืออะไรนะคะ Purpose คืออะไรนะคะ Purpose คือจุดหมายจุดประสงค์นะ จุดประสงค์อะไรอีกเป้าอะไรนะ เป้าหมายมันนั่นคือเป็นไง มีอะไรนะ เมื่อกี้ขออีกรอบหนึ่งมี aim นะ เตะบอลเข้าโกไง เข้าไปที่จุดหมายจุดหมายมันนะและคำหนึ่งที่เรียนเจอบ่อยมากคือ objectives นะคะ เป้าหมายของการเขียนเรื่องนี้คือทำไม Purpose จุดมุ่งหมายของเรื่องนี้คืออะไรจุดมุ่งหมายของเรื่องนี้คืออะไรนั่นคือหนึ่ง to make complaint หนึ่งฉันสั่งอันนี้มานะคะ จากแคตตาล็อกนะคะ ซึ่งฉันได้เห็นจากการโฆษณาทีวีนะคะ ใช้ had high expectation นั่นเองค่ะ expect expect แปลว่า hope ถูกไหม expect คือ hope แปลว่าอะไรเอ่ย คาดหวัง ฉันหวังสูงมากเลยกับผลิตภัณฑ์ของเธอที่ชื่อว่า Selfac Vacuum Cleaner เนี่ย Vacuum Cleaner คือเครื่องดูดฝุ่นที่นะคะมีแบรนด์นะคะมียี่ห้อนะคะเริ่มมีรุ่นที่ชื่อว่า Selfac เห็นไหมคะเออ และฉันก็เห็นการโฆษณานี่ในทีวีอะเธอ แต่ปรากฏว่าฉันน่ะหวังสูงมากเลยและฉันก็ disappointed ผิดหวังกับผลิตภัณฑ์ของเธอมาก ฉันก็เลยแนบ invoice มา ดังนั้นคือหนึ่ง complaint มาบ่นค่ะสองอยากได้ส่วนลดค่ะสาม request repair service มาซ่อมให้ฉันด้วยและสี่ place an order วางใบสั่งซื้อ ข้อนี้เขาบอกว่าเขาผิดหวังมากเลยเขาหวังสูงมากเลยนะคะแสดงว่าเขาต้องการ purpose ของเขาคือต้องการอะไรนะคะนักเรียน 3 และ 2 หรือ 4 มาหาคำตอบกับครูดีกว่าค่ะ เขาบ่นมาก ๆ เลยสำหรับข้อนี้ตอบหนึ่งถูกต้องค่ะ เห็นไหมมันฉันสั่งมาฉันหวังสูงมากเลยนะเธอ high expectations เนี่ยเธอแล้วผลิตภัณฑ์ที่ส่งมานะผิดหวังมาก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมา complain นั่นเอง
ห้ามพลาดโค้งสุดท้ายก่อนสอบกับการติวเจาะกึ๋นข้อสอบ NETSAT 1 จัดเต็ม 3 วันรู้ให้ครบจบที่เดียว 12-14 สิงหานี้